เห็ดก่อ โอ้นี่อีกดอกหนึงครับลองหันบ่เห็นอยู่ห่มเดียวกันล่ะครับ อืมดอกมา อ้วนตุ๊บเลย งามๆเลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้เฮามาอยู่โคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับหมายเก่าหมายเดิมแล้วครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เห็ดก่ออีกสองดอก เห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดก่อ อืมเบิ่งดอกไง เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อู้เอาได้อยู่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับมึง น้อยๆนี่บ่เอาครับ มื้ออื่นจังมาเบิ่งเนาะครับเนาะถ้ามันเหลือ ผู้ใดมาที่หลังก็ให้เพิ่นเอาโลดครับมันใหญ่ เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกน้อยครับเอาไว้นี่แหละ ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยหลายอยู่ ดอกน้อยเอาไว้นี่ละ แต่แต่ต้องหลายเดี๋ยวสิบ่ใหญ่ <laughs> ถึงมือคนเราสิบ่ใหญ่ครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ โอ้ดอกใหญ่เลย ผึ้งนกยุงขายาว เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดผึ้งเทียนครับ โอ้อันนี้เป็นเชื้อราครับเอาไว้เป็นเชื้อ เห็ดผึ้งแดงครับ เบื้องบานบานจนแอนความขึ้นมาทั้งเทิงครับบานจนพับขึ้นมาเลย ไข่เห็ดละโงกครับ มาเบิ่งที่เขาจงไว้เมื่อวานนี่ครับ นี่ ดอกน้อยๆครับเบิ่งไปนอนอยู่ไป ดอกนี้ว่าเอาดอกนะ ปกไว้สองดอก มื้ออื่นจะมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งดอกนี่เป็นจังไดนะ อือ ไงทับไว้ขึ้นบ่ได้ หึ งามอยู่ด้วยนะครับใส่ได้อยู่ ผึ้งเทียน เห็ดผึ้งไข่ครับ นี่ดอกน้อยเอาไว้ ผึ้งขาลายครับนี่ดอกน้อย ผึ้งไข่ครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ครับตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะ อรุณสวัสดิ์ครับผมกลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหมายของเฮาก็อยู่หมายเก่าล่ะครับเป็นโคกเขาบังเหยขึ้นท่าบ้านซับมงคล ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิมาเบิ่งเลยครับ ผลงานรอบเช้าของเฮานี่แหละครับ ช่วงแรกๆเฮาเก็บเฮาก็ไล่เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เนาะครับเนาะแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งนกยุงครับแล้วก็เป็นเห็ดละโงกแน่นิดๆหน่อยๆเห็ดผึ้งแดงแน่เห็ดผึ้งรวมเนี่ยแหละครับพวกเห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งขาขนก็ได้มาปลาปลายครับมื้อนี้ก็ได้ก็ยังถือว่าห่างอยู่หรอกครับสำหรับเห็ดมื้อนี้เนาะครับเนาะจังใดก็ลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะไปเลยครับลุ้นน้ำกันเลย เบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าเฮาครับเป็นเห็ดก่อครับ ผึ้งนกยุงครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ อันนี้กินแซ่บ อืม ดอกน้อยๆ เห็ดเพิงไข่ครับ อันนี้เห็ดเพิงสีชมพูนะครับอยู่น้ำกัน เดอกน้อยเห็ดเพิงสีชมพูครับบ่เอา เผึ่งนกยุงใหญ่ครับ ดอกมา อ้วนตุ๊บเลย หู พี่ครับดอกหนึ่งบานเปิงซึงอยู่พี่ อืมยังงามอยู่ครับท้อง สวย ผึ่งเหลืองครับ ผึ่งแดงครับ ผึ่งแดงทหารนะครับ ดอกงามๆเลย เห็ดก่อโอ้ดอกยางงามเลยครับ อืม อือนี่อีกดอกหนึ่งครับ ลองหันบ่เห็น อยู่ห่มเดียวกันล่ะครับ ผึ้งนกยูงครับ ดอกงามๆอยู่ ครับผลงานมื้อนี้เราก็ได้ส่ำนี้แหละครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ อืมดอกงามๆเลยครับ อู้ดอกหนึ่งมันใหญ่แท้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อู้งามอยู่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดเพิ่นเห็ดเผิงโอ้ยเว้าผิดเว้าถูก <laughs> เห็ดผึ้งเหลืองว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ เห็ดเผิ้นพะนะ ไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดก่อครับ อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงอยู่นำกัน มาเบิ่งไข่เห็ดละโงกครับเฮาปลูกไว้ตั้งแต่เฮามาที่แรกก่อนครับ <laughs> เบิ่งเฮามาที่แรกท่อโป้มือนี่เนาะใหญ่ล่ะครับเอาได้แล้ว ขาออกมาเอาได้เซ้ยเลยครับเบิ่งว่าอู้ ยายเขาสากกันครับมื้อเนี่ย เด้อปู่เอ้ยกินข้าวสากบุญ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณี คำหมากคำพูครับ เด้อลูกหลานเอามาให้นะครับเขาสากเขา เขาเอามาใหญ่อยู่โคกเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนานาเขาอยู่หม่องนี่เขาก็เอามาใหญ่ไว้นี่แหล้วเนาะครับเนาะ นะครับเด้อ กินน้ำกันน้ำลูกน้ำหลานเด้อปู่เอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีปู่ดวงยาดีเทพเทวดาเจ้าพระอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีผีสางนางไม้ สัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรทหารเสนาอำมาตย์สาวหลา กินน้ำกันน้ำกันทุกผู้ทุกตนเด้อ เทพเทวดาเทพอารักษ์ ผีไร้ญาติสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางกินแล้วก็ให้ลูกให้โชคให้หมานเด้อ ไปไปโชคโชคมานมานไปหมาน <laughs> มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้เลยครับ นี่ครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็หมานหลายเติบอยู่ดอกครับมื้อนี้เนาะช่วงแรกๆเขาเก็บกับเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับเห็ดก่อแดงใหญ่ก็มีทั้งตุ่มทั้งบานล่ะครับเนี่ย ก็บ่แน่ดอกครับเห็ดก่อก็ซอแซซอแซอยู่ครับออกบ่หลายครับออกห่างๆเนาะต้นละดอกสองดอกไปครับเนี่ยเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็ไปเรื่อยๆก็ไปได้เห็ดผึ้งนกยูงครับเห็ดผึ้งนกยูงก็มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยครับเนี่ยเบิ่ง ผึ้งนกยูงอ่ะดอกใหญ่ดอกน้อยก็มีครับออกใหม่เรื่อยๆอันที่เฮาบ่เห็นเมื่อวานนี่ก็นี่ครับก็ใหญ่ขึ้นมาจังซี่เนาะครับเนาะเนี่ยเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งขาลายครับแล้วก็เห็ดผึ้งไข่ก็เป็นเห็ดผึ้งรวมคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ส่วนเห็ดผึ้งที่หลายที่สุดก็คงจะเป็นเห็ดผึ้งนกยูงกับเห็ดผึ้งแดงเนาะครับเนาะมื้อนี้ส่วนเห็ดก่อก็ได้มาปลาปลายครับส่วนเห็ดผึ้งอันอื่นนั่นก็ บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ส่วนมากก็ห่างๆเนาะครับเนาะเห็ดผึ้งอันอื่นครับ ส่วนเห็ดละโงกก็ได้บ่หลายครับเห็ดละโงกมื้อนี้เนาะได้บ่กี่ตุ่มครับหรือว่าบ่กี่ไข่นะครับเพราะว่าเห็ดละโงกโคกนี่บ่ออกเลยครับโคกซับมงคลเนี่ยครับบ่ทันได้ออกครับส่วนโคกอื่นๆเพิ่นละออกหมดแล้วเนาะจนว่าเพิ่นสิยุบสิวายแล้วโคกนี้ยังบ่ออกอยู่ครับก็ได้เทละซ้ำนี่ล่ะสำหรับเห็ดละโงกก็ได้เนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ